สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่อง isan Indy style นะครับ เราจะพามาชมบอนสีนะครับ วันนี้เราจะพามาชมบอนสีที่ชื่อว่าอะไรนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับบอนสีที่ชื่อว่า อิเหนานะครับ อิเหนา นี่ครับ อิเหนานะครับ มีกัดสีแล้วนะครับ แล้วก็มีแต้มนะครับ แต้มสีแดงเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แต้มสีแดงนะครับ น้องก็มีแต้มสีแดงแล้ว นี่นะครับ อิเหนาของแท้ต้องมีแต้มสีแดงแบบนี้นะครับ นี่กัดสีขาวสวยงามแล้วนะครับนี่สวยๆมากนะครับ สวยกว่าในรูปอีกนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ แต่ละใบนี่นะครับ ขาวโพลนเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับสำหรับอิเหนา อันนี้ใบอ่อนนะครับ เพิ่งแตกใหม่นะครับ สียังไม่กัดเยอะนะครับ สำหรับลักษณะเด่นของเจ้าอิเหนานะครับ เจ้าอิเหนานี้นะครับ เขาก็มีใบนะครับ ใบนี่จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แบบนี้ ใบนะครับ จะเป็นสีเขียวมาเลยนะครับ สีเขียวมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขียวมันยังไงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูใบเล็กของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ ใบเล็กของเขานะครับ เขียวอย่างนี้เลยนะครับสำหรับอิเหนานะครับ เขียวแบบนี้เลยนะครับ เขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็พอโตขึ้นมานะครับ ก็จะมีเขียวแล้วก็มีขาว ขาวจะแทรกเข้ามาในใบเขียวเรื่อยๆนะครับ แทรกเข้ามานะครับ แทรกเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้ใบนี้น่าจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ขาวเริ่มแทรกขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แต่ก่อนก็เป็นเขียวนะครับ แล้วมันก็จะขาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ขาวขึ้นมา ขาวขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาขาวแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ พัฒนาการของเขานะครับ มันจะมีสีเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากให้สีน้องเขานะครับ เพิ่มขาวขึ้นมาสวยแบบนี้นะครับ น้องเขาจะต้องได้รับแสงแดดนะครับ ช่วงเช้านะครับ ไม่เกิน สิบโมงเช้านะครับ จากเช้าเลยนะครับ ที่มีแสงออกมานะครับ ไม่ควรจะเกิน สิบโมงเช้านะครับ เพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงนะครับ เดี๋ยวใบน้องเขาจะไหม้นะครับ กลับกลายเป็นว่าจะไม่ได้สีที่สวยงามนะครับ ถ้าเราให้น้องเขาเจอแดดที่แรงเกินไปนะครับ เรามาดูก้านใบของเขานะครับ ลักษณะก้านใบนะครับ นี่ครับ ก้านใบของเขาจะเป็นสีเขียวด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีสลับลงมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ หน่อของเขาก็จะออกมาจากตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นกลีบอย่างนี้ จะออกมาจากแถวนี้นะครับ ส่วนดินที่เราใช้นะครับ เราก็จะใช้ดินใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปู แล้วก็ใบมะขาม ดินใบก้ามปู ดินใบมะขามนะครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสให้เขานะครับ นี่นะครับ เม็ดสีเหลืองๆ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ที่สำหรับใส่ไม้ประดับนะครับ นี่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามาชมความงามของเจ้าอิเหนานะครับ อิเหนานี้นะครับเขาจะชอบไอ้ดินที่ชื้นนะครับ ชื้นแต่ไม่แฉะนะครับ เป็นดินที่ดินร่วนนะครับ ไม่เก็บน้ำนะครับ แล้วเราก็ควรจะมีนี่กระถางต้องมีที่รองน้ำไว้ให้เขานะครับ เพื่อไม่ให้ดินแห้งนะครับ เพื่อให้รากเขาดูดน้ำได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี isan Indy ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ กับบรรยากาศสวยงามนะครับ หมอกลง นี่นะครับเราก็จะพาไป ชมอะไรนะครับลองติดตามกันได้เลยครับ ไป